นี่ค่ะ หมอนรองกระดูกเนี่ย ถ้าเป็นสเกลแบบเนี้ยถือว่าเป็นน้อยมากเลย มากๆเลย
ครับ
แล้วก็ไม่ว่าจะสองมุมเป็นมุมที่ดีหมดเลย อันนี้ก็ดีที่จริงแล้วเนี่ย ภาพเนี้ยมันไม่ละเอียดอะไรหรอก แต่ว่ามันเป็นภาพที่คนทั่วไปดูได้ง่าย
ครับ
ว่ามันดำหรือเปล่าเห็นไหมถ้ามันดำก็มันก็เสื่อม อันไหนที่ยังไม่ค่อยเสื่อมก็ยังไม่ดำเห็นไหมก็ขาวๆแต่ขอบๆเริ่มเสื่อมแล้วขอบๆก็ดำถูกไหมคะที่มันเห็นเป็นสีดำเนี่ยเพราะว่าเลือดมันมีเขาเรียกว่าเป็นน้ำน้อย
ครับ ครับผม
หมอนรองกระดูกเสื่อมก็เหมือนดินเสื่อมดินเสื่อมก็คือแตกๆน้ำน้อยมันก็เปราะ
ครับ
ก็แตกง่ายปิ้นง่ายเนาะดังนั้นที่จริงแล้วเนี่ย L4 L5 เนี่ยเขาเรียกตรงเนี้ยเขาเรียก L4 L5 เพราะตรงนี้คือกระดูกข้อที่4ตรงนี้คือกระดูกข้อที่5ตรงนี้ก็เลยกลายเป็น
ครับ
L4 L5 ส่วนตรงนี้ข้อสุดท้ายเนี่ยอันนี้ L5 ตรงนี้เป็น S1
ครับ
เขาเลยเรียกว่า L5 S1 หรือว่าหมอนรองกระดูกข้อสุดท้ายจริงอะหมอนรองกระดูกเป็นนิดเดียว
ครับผม
แล้วก็ confirm ด้วยแผ่นภาพนี้ภาพนี้เป็นภาพตัดขวางอีกทีนึงก็บ่งชี้ว่าดีดีเลยแหละ
ครับ ครับ
อายุเท่า51ปีแล้วหมอนรองกระดูกเท่านี้ถือว่าดี
เดินก็
ก่อนผ่ากับหลังผ่าเปลี่ยนแปลงไหม
ไม่เปลี่ยน
รู้ไหมทำไมไม่เปลี่ยนเพราะว่าอาการที่ทำให้มีอาการทั้งหมดเนี่ยไม่ได้มาจากหมอนรองกระดูกนะ
ครับ
ข้อสังเกตก็คือตั้งแต่อาการและเมื่อไหร่ก็ตามที่พอผ่าตอนแรกก็เดินไม่ค่อยได้เดินเหมือนนกเพนกวินใช่ไหมมันก้าวขาไม่ค่อยออกถูกไหมคะ
ครับ มันจะ
มันจะตึง
ปวดตึง
ข้อสะโพกเจ็บตึงข้อสะโพกแล้วก็มาขัดถูกไหม
ตรงเนี้ย ตรงนี้
ที่ขาหนีบกับข้อเข่า
ครับ
ดังนั้นปัญหาก็คือที่จริงแล้วอีหมอนรองกระดูกเนี่ยก็เป็นน้อยมากเลยไม่สามารถทำให้เกิดอาการแบบนี้ได้ด้วยซ้ำ
ครับผม
พอมา confirm ยังไง confirm ด้วยการพอคนไข้ไปผ่าตัดมา
ครับ
ถ้าผ่าตัดตรงปัญหาเนี่ยอาการต้องดีกว่านี้สิการเดินต้องเดินได้สิแต่ว่า
ก่อน
สาเหตุตอนนี้คือที่มันเดินไม่ได้เพราะคนไข้ไม่ได้เป็นแค่อันนี้อันนี้เป็นน้อย
ครับ ผมคิดว่างั้นแหละ
แต่โรคที่เป็นจริงๆคือคนไข้เป็นข้อสะโพกเสื่อมเมื่อกี้หมอ
ครับ
test ให้แล้วข้างขวาเสื่อมมากๆข้างซ้ายเสื่อม ไม่มากเท่าไหร่
ครับ
ถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ข้างขวาก็เสื่อมไปสัก 70-80% เลยของข้างขวามันเลยทำให้ขาข้างขวาเนี่ยแบะออกก็ไม่ได้ยกขาก็ไม่ค่อยได้จะงอเข้ามาก็งอลำบากเพราะคนไข้เป็นข้อสะโพกเสื่อม
ครับ ครับ ครับ
หมอนรองกระดูกเนี่ยถ้าถามว่า51ปีแล้วได้เท่านี้ดีไหมนี่คือโคตรดี นะดังนั้นเป็นข้อสะโพกเสื่อมวิธีการรักษาของข้อสะโพกเสื่อม
ครับ
เสื่อม 70-80% แบบนี้รักษาด้วยการผ่าตัดเปลี่ยนข้อสะโพกค่ะ
โอ้โห
ดังนั้น ไม่งั้นไม่หายถ้าถามว่าอุ้ยถ้าดัดมันไปเรื่อยๆจะหายไหมไม่ได้ค่ะมันเสื่อมไปแล้วข้อสะโพกเสื่อมไม่เหมือนหมอนรองกระดูกเสื่อมนะหมอนรองกระดูกเสื่อมเนี่ยไม่ต้องผ่าก็ได้
ครับ
แต่ข้อสะโพกเสื่อมจำเป็นมากๆที่จะต้องผ่า พอผ่าปุ๊บแล้วค่อยมาทำกายภาพแล้วมันจะดีเพราะว่าถ้าปัญหาข้อสะโพกเสื่อมแล้วไม่รีบจัดการเนี่ยสุดท้ายมันจะไปเร้าให้ปวดเอวปวดหมอนรองกระดูกที่เอวแล้วก็เร้ามาให้ปวดที่ข้อเข่า
ครับ ครับ
เพราะข้อตรงกลางมันเป็นข้อตรงกลางไงอย่างนี้ข้อสะโพกอยู่นี่ใช่ไหมกล้ามเนื้อที่กระดูกสันหลังมันก็มาเกาะที่ข้อสะโพก
ครับ ครับ
ส่วนขาเนี่ยข้อสะโพกกับข้อเข่าเนี่ยกระดูกชิ้นเดียวกันมันจะแบบตรงนี้มันรั้งไงมันก็เลยทำให้เราเดินไม่ได้ ดังนั้น วิธีการง่ายมาก ไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลที่ใช้สิทธิ์อยู่นี่แหละ แล้วก็ แจ้งคุณหมอว่าคุณหมอผมขัดตรงนี้แล้วก็บอกเขาก็ได้ว่าไปตรวจกับคลินิกข้างนอกมาแล้วคุณหมอกายภาพบอกว่าข้อสะโพกเสื่อมเพราะว่าเท่าที่ประวัติที่ผ่านมาเนี่ย เหมือนคุณหมอที่โรงพยาบาลยังไม่ได้สงสัยเรื่องข้อสะโพกเลยไปดูแต่กระดูกสันหลัง
ครับ ดูแต่กระดูก
ใช่ดูแค่กระดูกสันหลังดังนั้นเมื่อกี้
สันหลัง
confirm ให้แล้วถามว่ามั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ทั้งที่ยังไม่ได้เอ็กซเรย์ถ้าเต็ม100ก็เอาไป1,000,000%ค่ะคนไข้เป็นข้อสะโพกเสื่อม
ผมคิดว่ามันเป็นตัวนี้แหละข้อสะโพก
โอเคดังนั้นวิธีการเนี่ยเป็นข้อสะโพกเสื่อมเมื่อรอบที่แล้วเนี่ยรักษาไปครั้งแรกถูกไหมคะพอทำเสร็จแล้วสบายขึ้นมันเป็นเพราะว่ามันได้ไปผ่อนคลายมันอะแต่ปัญหาที่แท้จริงคือข้อมันเสื่อมไปแล้วข้อที่เสื่อมไปแล้วของข้อสะโพกจำเป็นต้องผ่าตัดเสื่อมเท่านี้จำเป็นต้องผ่าตัดแต่ของข้างซ้ายเนี่ยที่มันยังไม่เสื่อมมากเนี่ย อันเนี้ยเดี๋ยว ลองออกกำลังกายดีๆก่อนใช้เครื่องดีๆก่อนก็อาจจะรู้สึกว่าดีขึ้นได้ดังนั้น ข้างซ้ายเนี่ย พักไว้ก่อนได้
ครับ
อาจจะผ่าแค่ข้างขวาก่อน
ครับผม
ผ่าข้างขวาแน่ๆไม่ผ่าโอ้ไม่รู้จะหายไม่หายอ่ะถ้าไม่ผ่าก็ไม่หาย
อืม ครับ
ผ่ามาก่อนแล้วค่อยมาฟื้นฟูด้วยวิธีกายภาพ
ครับผม
เนาะดังนั้นวันนี้สิ่งที่หมอจะทำให้เดี๋ยวหมอจะช่วยผ่อนคลายไปให้อีกรอบนึงส่วนข้างขวาเนี่ยเดี๋ยว กดคลายแล้วก็ยิงคลื่นกระแทกเข้าไปที่รอบๆข้อสะโพกให้มันคลายตัวได้ดีกว่านี้ก็จะรู้สึกสบายขึ้น
ครับ
แต่ว่าแค่สบายขึ้นไม่ได้ช่วยให้หายนะ
ครับผม
โอเคแล้วที่เพิ่มเติมก็คือเดี๋ยวสอนออกกำลังกายท่าของกล้ามเนื้อหลังเพราะว่าปัญหาก็คือเป็นหมอนรองกระดูกอยู่ด้วยแล้วก็หลังค่อมสาเหตุที่หลังค่อมรู้สึกไหมว่ายืดตัวไม่ค่อยขึ้น
ครับ
ที่ยืดตัวไม่ค่อยขึ้นเพราะข้อสะโพกมันติดอยู่มันเลยยืดไม่ค่อยดีดังนั้นเดี๋ยวสอนออกกำลังกายสิ่งที่เรียกว่า back extension ไปให้
ครับผม
เป็นการออกกำลังกายกล้ามเนื้อข้างหลังโดยตรงเลยนั้นถ้าออกกำลังกายดีๆตามท่าที่สอน หลังจากการผ่าตัดเราจะฟื้นตัวได้เร็วขึ้นแล้วเราจะเดินได้คล่องขึ้น
ครับ
เนาะดังนั้นก็ว่างวันไหนไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลเดิม แล้วก็ไปแจ้งเขาแหละแล้วสาเหตุที่ทำให้เป็นข้อเสื่อมได้เร็วเนี่ยเพราะว่าโรคประจำตัวคือเป็นเกาต์ไง
ครับ
เนาะดังนั้นเดี๋ยววันนี้
เช้ามาก่อน
คลายไปให้ประมาณนึง
ครับ
แล้วก็ไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลแล้วก็ นั่นแหละยังไงก็ได้ต้องให้คุณหมอตรวจข้อสะโพกให้แล้วคุณหมอก็จะเห็นเลยว่ามันเสื่อม
ครับ
แล้วก็ คุณหมอก็จะแจ้งว่าผ่า เราก็จองคิวผ่าได้เลยไม่ต้องคิดอย่างอื่นเลยเพราะว่าไปรักษาอย่างอื่นก็ไม่หายเพราะมันเสื่อมไปแล้วจะไปฝังเข็มจะไปทำกายภาพจะไปครอบแก้วจะไปหักกระดูกไม่ได้ยิ่งหักกระดูกมีโอกาสกระดูกหักเพราะว่ามันเปราะ
ครับผม ครับ ครับ
โอเค ทีนี้ปัญหาคือจะไม่นัดจนกว่าจะหลังผ่าตัดแล้วค่อยมา
ครับ
เนาะ
ครับ
โอเค แล้วก็พอไปหาคุณหมอแล้ว คุณหมอว่ายังไงแต่ตัดสินใจไม่ได้ก็โทรกลับมาละกัน ไม่ต้องมาแค่โทรมาถามก็พอ แต่ถ้าไม่มีคำถามอะไรก็จองคิวผ่า
ครับ
แต่ว่า ไปหาคุณหมอเนี่ย คุณหมอว่ายังไงก็โทรกลับมาบอกหน่อยละกัน
ครับผม
เอาตามนี้ถามอะไรไหมครับ
เขาจะเชื่อเราไหม
เขาจะเชื่อเราไหม ถ้าเขาไม่เชื่อวิธีการอันแรกคือ
ต้องเอ็กซเรย์
อย่างนี้ครับ ปัญหาก็คือ ไม่รู้เหมือนกันว่า เอางี้ก็มีหลายเคสที่พอตรวจไปให้แล้วบอกว่าเป็นข้อสะโพกเสื่อมต่อไปไปโรงพยาบาลคุณหมอก็บอกไม่ใช่ แต่สุดท้ายแล้วก็ ถ้ายื้อกับคุณหมอที่โรงพยาบาลได้ก็ได้เอ็กซเรย์หรือไม่บอกวิธีแบบนี้ก็ได้บอกว่า มันปวดขัดในเนี้ย แล้วมันก็ขยับขาไม่ออกเลย
ครับ
แล้วเคยไปตรวจที่คลินิกข้างนอกมา เพราะว่ามันปวด ก็หมอเขาบอกว่าข้อสะโพกเสื่อม
เอ็กซเรย์ธรรมดาจะเห็นไหม ไม่ต้อง MRI
ไม่ต้อง MRI ค่ะ ข้อสะโพกเสื่อมเอ็กซเรย์ก็เห็นเห็นแล้ว ไปทำได้เลย
ครับผม
แล้วไปหาคุณหมอแล้วคุณหมอว่ายังไงโทรกลับมาบอกด้วย
ได้ครับ